สบายดีสบายดีทุกคน คลิปนี้เราจะมา สัมภาษณ์เบา เบาคูณเนาะ
คูณ อืมมามา
สัมภาษณ์เพิ่นเรื่องอยากได้เมีย <laughs>
อยากได้เมียโอ้ย
อยากได้เมีย
อืม
เมียเมียเราอยากได้เมียบัดใด
อ่ะ แล้วมาจะวันเป็นยัง
อยากได้อัน ผู้ชาวนะ
อยากได้ผู้สาว
คอยเต็กบันทึก
เอออยากได้
ผู้
นี้แล้วมันออกตัวหนังสือหัน
ผู้ชาวคนน้อย
เอออยากได้ผู้สาวคนน้อย
เออมันเป็นโปรอยู่นี่
เออ
บ่บ่อยากได้คนใหญ่ค่ะ
เฮ็ดจะได้หั่นนะ
บ่บ่มาเอาแหละ
ก็ลบไม่ออกก่อน
ลบมันยัง
บ่มัก
บ่เอาคนใหญ่นะบ่มักเป็นหยังมันเป็นหยัง
เห็นว่าเสียวเฮ็ดแต่บ่เป็นหยัง
แม่นคนเยอะแม่น นอนกับบ่เป็ดถ้านอนคนใหญ่โหด
มาให้เอานั่นนี่
คนใหญ่เราบ่เป็นตานอนนำ
เออ คนน้อยแฮะพอดีพอดีนอน
คนน้อยเราพอดีนอน
ให้เอาเขาตึงนะ
เออ
<laughs> คนคนน้อยซ้ำได้จังพอดีนะ
ให้เอาเขาเนี่ยหามเขาลมเขามันก็ให้เอาเป็น
คนน้อยก็ คือซ้ำอีนกนี้แน่
เป็นเป็น
ไปชอกบัดทีเนี่ยพูดก่อน
ซ้ำซ้ำเอ้ยอีนกนี่กำลังงามมาติ
เออกำลังงามพุ่นนี่
ซ้ำอันซ้ำนั้นเด้บ่บ่งามนี่
บ่งามแล้วเนาะ
ซ้ำอัน ซ้ำเอ่อ
ชาวคิม
ซื้อซื้อสาว ซ้ำสาวคีมมันน่างามบ่มักบ่
ซับครีมก็คือกัน
คือกัน
คืออย่างคือกันบ่งาม
แล้วอันผู้นั้นเด้น่ะ
คืองาม
ผู้นั้นน่ะมักบ่ ผู้เจ้าๆเห็นน่ะ
บ่
เป็น
มันบ่เอา
เป็นหยังเป็นหยัง
มันก้นใหญ่โหด
มันก้นย่างโหด
เออ
ไม่อยากคือออกมาเข้าบู
มันกีดนี่
เวลานอนแล้วมันกรีด
นอนก็แม่นกิด
แล้วอยากอยากได้เมียมั่นหรือเมียขี้ขาน
มันมาอยู่นี่
อ่ะบ่ฮู้แหละ
ฮะ
อยากได้เมียมั่นหรือเมียขี้ขาน
โอ้เมียก็ขี้คร้านก็บ่เอา
ขี้ขานก็บ่เอาโอ้เนาะ ขี้ขานบ่เอามันบ่เฮ็ดหยังเนาะมันบ่นึ่งข้าว
เออบ่ได้เฮ็
เต็
ให้กินเนาะ
ดหยัง
กปกหันเบิง
บ่ได้กินข้าวกินนั้น
ใช่
ปกเนี้ย
เออ
เนี้ย
แล้วซอกอัน อันผู้สาวปักมัน
เออแม่น
โอ้เนาะยามว่ามาอยู่หั่นเนาะ
มัน
เออ
แล้วก็นึ่งข้าว
ลบ
ตื่นสวยกันหนึ่ง
อืม
อยากอยากได้เมียนี่อยากได้เมียมั่นอยากได้เมียครัวอยู่ครัว
เอาเมื่อคืนเนี่ยก็ว่าอันอี
ขอเอามาต่อยเด้
อีเอก อีเอก
อีเอกว่าจิตั้งคืน
ตั้งอยู่เมื่อคืน
เมียอยากว่าตังคืน
ตั้งคืนคุยเข่งงดงดงด
<laughs>
โชกขาดวัด เย็นเออดิ
แม่น แม่นแทนนี่เอ็ก
เอามันออกอย่างนี้
สงคัญ
ตั้งคืนน่ะก็ มาเจไอ้นกนี่กัน
โอ้บ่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 ได้
บ่ได้
อีนกมีเมีย เออมีหัว
นกมีผัวเหรอ
ก็ว่ายอกคือ
บ่บ่หายอกเด้อแบบนี้เด้อ
เอาก็ยกลำกัน
บ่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 หายอกแบบนี้แล้ว
ปากออกโห
ตัวบอกหยอกไปเช่นนั้นแหละ
อืมหยอกกันแล้วเนาะ
อืมอย่างง่วน
อืม แล้วได้แล้ว
อยากอยากม่วนเหรอยอก
แล้วบ่ต้องเว้าเด้อ
อืม
เอ้า รอบพักก่อน
อ้าวแล้วเจ้าเนี่ย
บ่แม่นติ
อีคุณกินนี่เด้ เจ้าลืมบ่ได้กินจักเทื่อ
ให้ยิน
ฮะ
ให้ยิน
อีนู้น
ที่นู่น
อืม
ไปใช่หรอ
ไปเหี่ยว
เหี่ยวโดนกูดอก
เออ นู่น
เอายินให้เอก
นี่ก็เป็นคลิปเพื่อความบันเทิงเนาะ
อ่ะยิน น้องบ่ช่างยินหรอก
เป็นไปกิน เอา กินไรเมา
กินไรแล้วกินไรเมา
อืมกินไรแล้วเมาเนาะ
เฮานี่เฮาตื้ม เบิ่งไออีมุนยูมาเฮาก็ ไปนำไออีมุนยูหัน
ไปเห็นยังอีก
ไปลุ่มไปสาวอยู่ฮู้นปัดสิญะ
โอ้ยบ่มีหรอก
ปาดอีอีไปซอกผู้สาวอยู่หุ่น
เออ
จะไปซอกเอาเมีย
ไปชอกเอาเมียไปชอกเอาเมียคนน้อย
เอา แล้ว
ซอกเอาเมียคนน้อย
เออคนเยอะเลยบ่มัก
คนย่างบ่เอาอีก เอา
นอนก็แม่นแม่นกีบ
อือ
ฮะ โอ้ยปะคักแม่อายดิ
คนแย่ก็เอาคนน้อยก็เอาไป
อ่า
เออเจ้า
กันน่ะ
ผู้นี่หัดว่า
นี่น่ะ
มันน่ะว่าเจ้าได้มักอันนั้นมักตอนตอนนั้นแห่คนเยอะก็เอาคนน้อยก็เอา
เออ อืมวันนี้หัดว่าต่างกัน
มีมี มีมีที่เด้อก็เอาเอาหมด
นี่นะ
อืม
แต่ว่ามีให้เอา
เจ้ามักคนเยอะก็เอาเฮาจิมักคนน้อยเฮาจิไปซอกลองเบิ่งก่อน
คนน้อยบ่ได้บ่ได้หยัง
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเขาทำค่อยนี้
เฮาไปซอกเบิ่งได้เบิ่งได้เมียเฮาก็
อันนี้
ไปโลป่าเบิ่งได้ตุมูเฮาก็ไปตอนอาหืนน่ะพ่อน่ะแม่บัดสิญะ
อืม
อ้า
พุ่น
บ่มีเงินจ่ายจ่ายน้ำเฮือน้ำพ่อน้ำแม่เฮาสิใช้แห้วนะเฮือน้ำพ่อเนาะ
นี่
อืม
น้ำพ่อนะฮันยังเป็นเงินการงาน
เฮ็ดยอกเฮ็ดการเฮ็ดเมืองเฮ็ดข้าวนาก็
อืม
โอ้ย
อยู่นำพ่อน่ะแม่อยู่พุ่นบ่ได้อยู่ป่า
มันนกนี่บ่ได้กินชิ้นจัก
อืม
เขาก็
นี่
เฮ้
อยู่บัดสิญะพุ่น
อีเอ็กบ่เอามาให้เอ้ยเอ้ยนกกินก็บ่ได้กิน
โอ้ อันนั้น
อีนำที่เฮ็ดหน้าให้นี่น่ะมากันมาเฮ็ดอยู่นี้
อี อีคุณคุณเอามาแต่
ที่หน้านะ
กันเดียว
ปีหน้ากะ
ได้ซีนมาแล้วบ่เอามาให้เอ้ยอีนกกินเอ้ยอีนกก็บ่
อีบุญนำแล้วก็
อืม
ได้กิน
อีบานูน
บ่นี้เอกบ่ได้ไปบ่บ่บ่
คันคันเอามาให้เอ้ยอีนกให้เอ้ยอีนกอีซื้อ
อืม
แล้วอีคุณก็ไปเฮ็ดบัญชีญะพุ่น
อีคุณ
เอกบ่ได้ไปบ่
จะเอาเมียอยู่พุ่น
อื
เออ
ไป
ใคร
ม
ที่คุณนี่นี่
จะเอา
ก็ดมเอา
ลงมา
ไปไหนเลย
ไอเอ็กนี่ ได้เมียนี่เมียเมียคนน้อยคนใหญ่ก็เอาเบิดเนาะ
โอ้ย
ขอขอแต่มีหูเอาเนาะ
โอ้มามีพ่อพ่อเด้อบ่เอาบ่ได้เนาะ
เออ
พ่อได้มักก็เอาได้พ่อเด้อก็บ่มักก็แล้วไปคนอื่นเนาะ
เออ
คนอื่นเขาไกลเนี่ย
บ่แม่นคอแก่ บ่แม่
แล้ว
น
เมียเมียนี่อยากได้เมียขี้คร้านหรือเมียมัน
เอ้า เมียกับมันผัวกับมันก็อยู่เย็นๆมันบ่หมดเนี่ยถ้าว่าไปฉะนั้น
คันคันเมียกับมันหัวกับมันดีเนาะ
โอ้
มันเขาเฮ็ดยากอ่ะ
ก็มันดี
หากันเฮ็ดให้เนาะ
โอ้เฮ็ดไทยเฮ็ดชวนเฮ็ดนาเฮ็ดปลูกข้าวนะ
อันนี้ บ่เว้า
อืม
ก็ไปไปเลย บ่เป็นหยังหรอก
คนคนขี้คร้านให้บ่อยากเอาเนาะ
โอ้คิดคนขี้ขาดบ่บ่ต้องเอา
อืมงามกะย่าเนาะ
งามกระแจ
คืออันแม่อันแม่แกบ้านหั่นเอ
งามกระแจให้หูไว้
อ
อ่า
นี่
เออ
คุณ สองคนเห็นปุ๊บ
งามงามก็แต่ให้ฮูบไว้เนาะ
ป้าโทจนแล้ว
อืม
จนแล้วอ่ะแม่ไปขายได้เงินซ้ำนี่ แล้ว ผัวนี่ก็ซ้ำนี่
มานี่มันห้า
แต่งแม่แม่อีติ๊กกัน
แต่อีติ๊กให้อีนุ่น
ห้าเออ
เออ
ประมาณ
อีนุ่น
ห้าแปดห้าเจ็ด
แล้วก็
สี
เมียหั่นเอาอีลูนนี่
เออ
อีนก
เอานุ่น
อีนก
แปด
นุ่น
อ่าฮุบเด้
นุ่น
เย้
เก้าหนึ่ง
ไอ้ยงเออเนาะเด้อไอ้ยงเด้อ
สมมตินะ มันหาเฮ็ดได้สามปีแล้วโว้ยเนาะว่ามันกับมันอยู่
ห้าแปดห้าเจ็ด
หนึ่ง
ก็อยู่เนาะ
อ้าวเบิ่งอันเด็กดู
ว่า
หนึ่งแม่นบ่
เบาเอกบอกเลขได้เอิ้นเอิ้นนำเลข
อืมวันหนึ่งเนาะ
เออ
หนึ่งสอง
มันยัง
เออ
สาม
เออ
สี่
เออ
ห้า
เออ
ห้าเหลว แม่นบ่
ต่อไปดิ ต่อไปดิ
<laughs> ต่อไป
เลขยัง เลขห้า
ฮะ
แท็กจูน
หก
หกก็เป็นตะกุน
หก
เลขหกแล้วต่อไปดิ
คนต่อไปก็เป็นตะไป
เดี๋ยว ว่าว่า
พระเจ้าลืมมันนะ
ยะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กูก็บ่ลืมมันยังหรอก
เจ็ดแปดเก้าสิบ นับดูเนี่ย
นับบ่รู้
นับตั้งแต่หนึ่งไป
นับที่มือก็ได้
นับมันไปนั่นมันไอ้
เออนับนับเลย
หนึ่ง
ไอ้เขาแหละ เอาเข้าเชย เชย
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
เออต่อไปดิ
หก
เออ ต่อไป
เจ็ด
เออ ต่อไปดิ
แปด
<laughs> นี่ได้เลย
คือก็เลยน่ะ บอกเลยน่ะแปด
ต่อไป
ต่อไป
แปด
โอ้
โอ้เจ้าเนาะ
ต่อไปดิ
โอ้
แปดแปดแล้วต่อไปดิเล็กยัง
เป็นยัง
อย่า
เล็กต้น ได้บ่
ไอ้เอกเลยอ่ะมา
ฮะ
เก้า
เล็ก
แม่นบอก
เล็กเก่าเบาเอ็กว่าอันเล็กต้น
เล็กต้น
นับดูนับดูเนี่ย
เก้า
นับบ่รู้
เออ
บ่บ่บ่
เองแค่ไหนน้อง
ต่อไปอีกเนี่ย
บ่
ต่อไปเล็กยัง ได้บ่
นี่ ทำอันต้น
สิบ
สิบ
ให้ให้
เออ
บ้าให้อีเอกนับมึงดู
นับบ่รู้อันนี้ช่างเบ้า
เบาเอ็กได้นับดู
อืมหนึ่ง
ก็
ยัง
เอาแต่หนึ่งหด
เอาได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาแต่หนึ่งหดสิบได้
โอ้
เอา
นะอีนก
โย
ห้าหนึ่ง
บ่แม่น
สอง
อย่ามัน
สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า
ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนไปซื้อเลขเด้อ
เนื่องตอนนี้ค่อยนอนฝัน
ได้ซ้ำนั่นแหละ
เออฉะนั้น
ค่อยนอนฝัน
จาก
ว่าซื้อเป็ด
อันตอนนั้นนี่
อืม
มันหมด
ค่อยนอนเมื่อคืนนี้ฝัน
มันบอก
พัดยัง
ไอ้บ่ทึกเหือ
ฝันเหล็กเป็ด มันสิบ่ค่ายรถมันค่ายรถเป็ดทีแล้วไปก่อน
เออ มีมีว่าเล็กเป็ดน่ะ
สิบ่มี
เขาขายอยู่ไสได้ฮ้อเล็กเป็ด จิได้ไปซอกหาซื้อบ่
ฝันอันหนึงกินนี่ค่อยนอนเชยอยู่มื้อหนึงว่าฝันอีกตึม
นุ่น
เลขเอียน
คือนี่
เออ
คือว่าทึกรถเอียนว้า
นุ่น
ตื่นมา
คือนี่ไอ้ฝันว่า ม้ามานอนอยู่ไปตีนหั่นน่ะ
ว่าค่อย ค่อยนอนว่าค่อยฝันว่าเลขอัน
ไอ้ดิไอ้นี่นอนใช่
เลขเป็ดบ่นึกว่า
นอนน้ำอีนุ่นนี่น่ะ
เลขเอียน
ไอ้นู่น
อืม
เออ
เอ้า
อ้าวตุบ้าก็ไปนอนอยู่บนเด้อหุ่น
ไม่อย่างฮึก ว่าเลขบ่นึกว่า
อือมันได้หุ่นเจ้า
ว่าเจ็ดสิบหกสิบหรอ
สองคน
บ่
เฮาว่า
ไล่ไล่เลขระหว่างหกสิบเจ็ดสิบ
อีเอกนอนอยู่ห้องคันไดน่ะ
เออตื่นมาเบิ่งโซฮาเล็กก็บ่มี
เออคันในน้ำกา
อืม
ได้หันแล้วก็มี
โอ้ก็ อายก็
อีคุณนอนนำ
อัน
บ่เห็น
หัวเฮาจัน
เออ
ตื่น
อืม
บ่
มานะตื่นมาก็
เออ
พอจัน
เซาะเบิ่งเลขหั่น
เขาก็นอนอันมันเคียม
เออ
เออ
เซาะเลขก็บ่มีอยู่บ้าน
อีเนอีคุณ
เลขเลขยังอยู่บ้านหุ่น
คุณ
ว่าสิเลขอัน
เมื่อคืนนี้เครียดยังก่อน เครียดยังเมื่อคืนนี้
เลขเป็ด
โอ้
ต่อไปว่าสิบ่แม่นเลขเป็ด
บอกอัน
ข้อยคิดอยู่บ่แม่นกลายต่อเลขเอียน
โทรศัพท์นะบ่ได้ติดจักเทื่อ
ตำคัน
อืม
ฮะ บ่จัก
บ่
ควาดทิมแหละ
ฟันแท้
อันเมื่อคืนนี้เนาะ
หนึ่งพันบ่หนึ่งฟันบ่หนึ่งฟัน
เมื่อคืนนี้เอามาไว้เรา
ฟันหาหยังวะ
อีลีว่าบอกให้
โอ้ยดีฮันนี่ก็บ่เว้าหรอก
บ่อะไรเนาะ
เมี่ยงก็เครียด
ว่าโทรศัพท์หัน
เออก็นั่นแหละก็เข้าใจแล้วว่า
นี่
เออ
อีคุณจะเอามาแลกโทรศัพท์
เออเฮาบอกอันโทรศัพท์มันบ่ติด
เรา เออ
จิบฟาดทิมแหละเอามั่ง
ความยังมาติดอีนกกินมี
คิดอาว่าคิดว่าเครียดอัน
บินเฮ
อันแกะอันเป้อันนี้เอาซีนออกมา
สาวผู้
เฮาเฮาไป
แม่นเนี่ย
สาว
ยืนอยู่หม้อเมียงแล้วเว้าของเฮาเลย
ต่อคัก
ไอ้ดำได้ยินบ่เมื่อกี้นี้นะ ค่อยไปยืนอยู่หม้อเมียง